เชื่อมั่นในตนเองและอย่าสนคำพูดของคนอื่น การเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ให้คำพูดของคนอื่น มาบั่นทอนเป็นเรื่องสำคัญ ในการพัฒนาตนเอง และการประสบความสำเร็จในชีวิต หลายคนพบว่าความกังวลต่อคำพูด หรือความคิดเห็นของผู้อื่น อาจเป็นอุปสรรคที่ทำให้ ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ บทความนี้จะอธิบายถึงความสำคัญของการเชื่อมั่นในตัวเอง และวิธีที่เราสามารถเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากความคิดเห็นที่ไม่สร้างสรรค์ พร้อมทั้งยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น หนึ่ง ทำไมการเชื่อมั่นในตัวเองถึงสำคัญ การเชื่อมั่นในตัวเองเป็นรากฐานของความสุขและความสำเร็จ มันเป็นพลังที่ช่วยให้เราสามารถรับมือกับอุปสรรค และความท้าทายต่างๆในชีวิตได้ เมื่อเรามีความมั่นใจ เราจะกล้าตัดสินใจ กล้าลงมือทำ และไม่กลัวความล้มเหลว การเชื่อมั่นในตัวเองเป็นการให้คุณค่า และความเคารพต่อตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างเส้นทางที่ชัดเจนให้กับชีวิต ตัวอย่าง สตีฟ จ็อบส์ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Apple เป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่เชื่อมั่นในตัวเองอย่างแรงกล้า แม้ว่าเขาจะถูกไล่ออกจากบริษัทที่เขาร่วมก่อตั้งเอง แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเอง และในที่สุดก็กลับมานำพา Apple ให้เป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นักกีฬามืออาชีพ ลองนึกถึงนักกีฬามืออาชีพ ที่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง แม้ในวันที่เขาอาจจะแพ้ในการแข่งขัน แต่เขายังคงเชื่อมั่นในทักษะ และความสามารถของตนเองที่จะฝึกซ้อม และกลับมาแข่งใหม่ในครั้งถัดไป โดยไม่ให้ความพ่ายแพ้มาทำลายความเชื่อมั่นของเขา นักเรียน นักเรียนที่เชื่อมั่นในตนเอง จะกล้าที่จะตั้งคำถามในชั้นเรียน หากพวกเขาไม่เข้าใจเรื่องที่เรียน ไม่กลัวที่จะถูกมองว่าไม่ฉลาด แต่เชื่อมั่นว่านี่เป็นการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง สอง อย่าให้คำพูดของคนอื่นมาบั่นทอน คำพูดของคนอื่น โดยเฉพาะคำวิจารณ์ หรือความเห็นที่ไม่สร้างสรรค์ อาจเป็นสิ่งที่ทำให้เราสูญเสียความมั่นใจได้ การรู้จักแยกแยะระหว่างคำวิจารณ์ ที่เป็นประโยชน์และคำพูดที่เพียงแค่บั่นทอนเป็นสิ่งสำคัญ คำพูดของคนอื่น บางครั้งอาจมาจากความไม่เข้าใจ หรือมุมมองที่จำกัดของพวกเขา ดังนั้นจึงไม่ควรปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นมาหยุดยั้งคุณ ตัวอย่าง สมมติว่าคุณต้องการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ แต่เพื่อนบางคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก หรือว่าคุณไม่มีทางทำได้ แทนที่จะฟังคำพูดเหล่านี้และท้อแท้ คุณควรกลับมามองว่าคำวิจารณ์เหล่านี้มีมูลเหตุที่น่าเชื่อถือหรือไม่ ถ้าไม่ก็ปล่อยผ่านไป และเชื่อมั่นในแผนการ และความสามารถของคุณเอง คนที่เริ่มทำธุรกิจของตัวเอง หากคุณต้องการเปิดร้านกาแฟเล็กๆ บางคนอาจบอกว่าคุณจะล้มเหลว เพราะมีร้านกาแฟมากมายอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมีแนวคิดที่แตกต่าง และรู้จักตลาดของคุณดี คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เช่น การเน้นกาแฟที่ทำจากวัตถุดิบออร์แกนิก หรือบรรยากาศร้านที่ไม่เหมือนใคร นักศิลปะ คุณอาจได้รับคำวิจารณ์ว่า แนวทางการวาดภาพของคุณ แปลก หรือไม่เข้าใจง่าย แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในสไตล์และมุมมองของตัวเอง มันอาจกลายเป็นสไตล์ที่โดดเด่น และสร้างชื่อเสียงให้คุณได้ในอนาคต สาม วิธีการเชื่อมั่นในตัวเอง การเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้ แม้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ก็สามารถทำได้ผ่านการฝึกฝน การสร้างความมั่นใจในตัวเอง เป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง และไม่ใช่สิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน ตัวอย่าง การตั้งเป้าหมายเล็กๆ และการทำให้สำเร็จทีละขั้นตอน จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเองได้ เมื่อคุณทำสิ่งหนึ่งสำเร็จ คุณจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการทำสิ่งถัดไป ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจในการพูดต่อหน้าสาธารณะ คุณสามารถเริ่มจากการพูดต่อหน้าคนกลุ่มเล็กๆก่อน และค่อยๆเพิ่มจำนวนผู้ฟังตามที่คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้น การฝึกการพูดในที่สาธารณะ คุณอาจเริ่มจากการฝึกพูดหน้ากระจก หรือพูดกับกลุ่มเพื่อนสนิท เพื่อสร้างความมั่นใจ จากนั้นจึงค่อยๆเพิ่มความท้าทาย เช่นการพูดในที่ประชุมเล็กๆ ในที่ทำงานหรือเข้าร่วมชมรม Toastmasters ที่มีการฝึกทักษะการพูดในที่สาธารณะ การตั้งเป้าหมายที่สามารถทำได้จริง แทนที่จะตั้งเป้าหมายใหญ่ เช่น ฉันจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขานี้ ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถวัดผลได้ เช่น ฉันจะอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับสาขานี้ทุกวันเป็นเวลา สามสิบ นาที การทำเป้าหมายเล็กๆ ให้สำเร็จจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองในระยะยาว สี่ การรับมือกับคำวิจารณ์ ไม่มีใครที่สามารถหลีกเลี่ยงคำวิจารณ์ได้ แต่การรู้จักรับมือกับคำวิจารณ์ ในทางที่สร้างสรรค์จะช่วยให้คุณเติบโตขึ้น การรู้จักรับมือกับคำวิจารณ์ และการนำคำวิจารณ์มาปรับปรุงตัวเอง เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่เราต้องรู้จักเลือก และกรองคำวิจารณ์ที่เป็นประโยชน์จากคำพูดที่ไม่สร้างสรรค์ ตัวอย่าง ถ้าคุณได้รับคำวิจารณ์เกี่ยวกับงานที่คุณทำ แทนที่จะรู้สึกเสียใจหรือท้อแท้ ลองนำคำวิจารณ์เหล่านั้น มาวิเคราะห์และปรับปรุงงานของคุณให้ดีขึ้น การมองคำวิจารณ์เป็นโอกาสในการพัฒนา แทนที่จะเป็นการโจมตีส่วนตัว จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น คุณอาจจะได้รับความคิดเห็นในเชิงลบ เกี่ยวกับการเลือกทำงานในสาขาที่ไม่เป็นที่นิยม แต่ถ้าคุณเชื่อในทางเลือกของตัวเอง และสามารถแสดงให้เห็นถึง ความสามารถของคุณได้ คำวิจารณ์เหล่านั้นจะไม่สามารถหยุดคุณได้ นักเขียน นักเขียนที่ถูกวิจารณ์ว่าผลงานไม่ดีพอ อาจใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาฝีมือ การเขียนโดยการศึกษา และหาคำแนะนำจากบรรณาธิการ หรือผู้เชี่ยวชาญในวงการ แต่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทางการเขียน ถ้ามันเป็นสิ่งที่พวกเขาเชื่อมั่น และมีความสุขในการทำ พนักงานในองค์กร เมื่อคุณได้รับ feedback จากผู้บังคับบัญชาว่า คุณต้องปรับปรุงในบางด้าน อย่ามองว่าเป็นการโจมตีส่วนตัว แต่ให้ใช้มันเป็นแรงผลักดัน ในการพัฒนาตัวเอง เช่น หากถูกวิจารณ์เรื่องการจัดการเวลา คุณอาจเรียนรู้วิธีการจัดการเวลาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และนำไปปรับใช้ในการทำงาน ห้า การปล่อยวางและการโฟกัสในสิ่งที่สำคัญ บางครั้งคำพูดของคนอื่น ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายเรา แต่อาจเป็นเพียงความคิดเห็น ที่ไม่ได้มีมุมมองเดียวกันกับเรา การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับความคิดเห็นเหล่านั้น จะช่วยให้คุณสามารถโฟกัสกับเป้าหมาย และสิ่งที่สำคัญได้ การปล่อยวาง และมุ่งมั่นในสิ่งที่สำคัญจริงๆ จะช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามความคิดเห็น ที่ไม่เป็นประโยชน์ และมุ่งเน้นที่เป้าหมายของคุณได้อย่างเต็มที่ ตัวอย่าง คุณอาจเคยได้รับคำแนะนำจากครอบครัว หรือเพื่อนฝูงให้เลือกทำงานที่มั่นคง มากกว่าการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าธุรกิจของคุณมีโอกาส ที่จะประสบความสำเร็จและเป็นสิ่งที่คุณรัก การปล่อยวางความคิดเห็นเหล่านั้น และมุ่งมั่นทำสิ่งที่คุณเชื่อถือ จะทำให้คุณมีพลังในการก้าวไปข้างหน้า นักดนตรี นักดนตรีที่ได้รับคำวิจารณ์ว่าดนตรีของเขา ไม่เข้าถึงคนฟัง แต่เขายังคงเชื่อมั่นในแนวทางของตนเอง เขาปล่อยวางคำวิจารณ์เหล่านั้น และโฟกัสที่การพัฒนาฝีมือ และการสร้างสรรค์เพลงที่มีเอกลักษณ์ ในที่สุดเขาอาจพบว่ามีผู้ฟังกลุ่มใหม่ที่ชื่นชอบ และตอบรับผลงานของเขาอย่างดี นักธุรกิจ นักธุรกิจที่ตัดสินใจและทิ้งโอกาส ในการขยายธุรกิจที่เสี่ยงสูง เพื่อมุ่งเน้นที่การพัฒนา ผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทให้ดียิ่งขึ้น แม้ว่าจะมีคนบอกว่า เขาควรจะขยายกิจการ เพื่อผลกำไรมากขึ้น แต่เขาเลือกที่จะเชื่อในวิสัยทัศน์ และเป้าหมายระยะยาวของเขาเอง ซึ่งในที่สุดก็ทำให้บริษัทประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน การเชื่อมั่นในตัวเอง และการปล่อยวางจากคำพูดของคนอื่น เป็นสิ่งที่ต้องการความเข้มแข็งทางจิตใจ และความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง แม้ว่าคำวิจารณ์ หรือความคิดเห็นของผู้อื่น จะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การเลือกที่จะมองหาสิ่งที่เป็นประโยชน์จากคำวิจารณ์ และการมุ่งมั่นในเป้าหมายของตัวเอง จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจะพบว่าคุณสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ โดยไม่ต้องสนใจคำพูดที่ไม่สร้างสรรค์จากใคร ในชีวิตของเรามักจะมีคำพูด หรือความคิดเห็นจากคนรอบข้าง ที่อาจทำให้เราหวั่นไหว หรือสูญเสียความมั่นใจ แต่สิ่งสำคัญคือการรู้จักแยกแยะ ว่าอะไรคือคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ และอะไรคือคำพูดที่ไม่ควรใส่ใจ การเชื่อมั่นในตัวเอง และการมุ่งมั่นในสิ่งที่สำคัญ จะทำให้คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรค และประสบความสำเร็จในชีวิต ตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ